รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หากใครเดินทางมาจังหวัดภูเก็ตก่อนจะเข้าสู่ตัวเมืองผ่านสี่แยกท่าเรือจะเห็นอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ในชุดโจงกระเบนสวมเสื้อแขนกระบอกห่มตะเบงมารมือทั้งสองถือดาบ วีรกรรมและผลงานของท่านนับเป็นแบบอย่างของหญิงไทยที่ได้รับการยกย่องเป็นวีรสตรีเมืองถลาง ที่นี่เป็นอนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีความกล้าหาญและความเสียสละของวีรสตรีไทยผู้มีหัวใจรักชาติอย่างเต็มเปี่ยม
สวัสดีค่ะ ทุกๆปีจังหวัดภูเก็ตจะจัดงานประจำปีขึ้น ซึ่งครั้งนี้ครบ 237 ปี น้อมสดุดีสองวีรสตรีศรีถลาง จากการนำของคุณหญิงจันทร์คุณหญิงมุก หรือท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร ย่าจันย่ามุกของชาวภูเก็ต และเหล่าวีรชนผู้กล้าเมืองถลางทุกคนที่ได้เสียสละเลือดเนื้อ ป้องกันเมืองถลางเอาไว้ เพื่อสดุดีวีรกรรมของวีรชนผู้กล้าเมืองถลาง วันนี้ลูกหลานชาวภูเก็ต จึงได้จัดงานสดุดีท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรขึ้น เพื่อเชิดชูเกียรติประวัติ และส่งเสริมการท่องเที่ยว พร้อมกับอนุรักษ์วัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของจังหวัดภูเก็ตควบคู่ไปด้วยค่ะ
โน้ตกรทิชาวัฒนพันธ์ค่ะ เป็นเลขานุการของมูลนิธิท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรค่ะ ความเป็นมาในการจัดสดุดีท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรนะคะ คงต้องเริ่มจากการที่ภูเก็ตเรามีวีรสตรีถึง2ท่านนะคะ ในเกาะนี้ค่ะ ความกล้าหาญของท่านนั้นก็คงมาจากการที่ท่านได้สู้รบนะคะ กับข้าศึกศัตรูนะคะ ที่จะมา ชิงเอาแผ่นดินไป ท่านก็สามารถปกป้องบ้านเรือนให้กลับมาเป็นสมบัติของคนไทยนะคะ ที่อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขในปัจจุบันนี้ ทางคนภูเก็ตเนี่ยค่ะ ในปัจจุบันเราก็เลยรวมตัวกันมา โดยการเริ่มจากตั้งแต่เมื่อ กรุงศรีอยุธยาครบ 200 ปีนะคะ ก็เลยมีการจัดรณรงค์กันขึ้นมา แล้วก็เชิดชูวีรสตรี อันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการจัดงานสดุดีท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรค่ะ แล้วเราก็จัดกันมาอย่างต่อเนื่องค่ะ หัวใจหลักจริงๆที่เราต้องการก็คือให้คนในรุ่นปัจจุบันนี้ค่ะได้แสดงความกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูเป็นการที่เรารู้คุณในสิ่งที่ท่านทำแต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราอยากจะให้พวกเราคนปัจจุบันเนี่ยสนองคุณท่าน นั่นคือการที่เราทำดีแล้วก็เป็นการที่เรารักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันนี้แหละค่ะคือการสนองคุณท่าน ดังนั้นจึงพยายามจะส่งต่อนะคะวัฒนธรรมของเราตรงนี้ให้กับเด็กรุ่นหลังๆเข้ามาทำแล้วก็เรียนรู้กระบวนการแล้วก็ข้อสำคัญก็คือเรียนรู้ที่จะเป็นคนดีของประเทศชาติมีความกล้าหาญปกป้องแผ่นดินนะคะมีความรักความสามัคคีกันอันนี้แหละค่ะที่เป็นหัวใจของการจัดงานดังนั้นการจัดงานเราจึงเริ่มต้นตั้งแต่การที่เราจัด พิธีกรรมบวงสรวงนะคะ ปู่ย่าตายายและบรรพชนผู้กล้าเมืองถลางซึ่งก็คือท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรนั่นเองประเพณีนี้เป็นประเพณีที่เราเรียกว่าไหว้ผีหลางในสมัยก่อนคนสมัยก่อนเนี่ยค่ะ เขาทำกันแบบนี้มาก่อนเราก็เลย นำประวัติตรงนี้ค่ะนำ ประเพณีเก่าๆของเราเนี่ยค่ะกลับมารื้อฟื้นแล้วก็ทำใหม่แล้วก็ให้เป็นใหญ่ขึ้นแทนที่เขาจะทำกันแต่ละบ้านแต่ละบ้านทำของเรากันเองแต่เราบอกว่าประเพณีนี้เป็นประเพณีที่เราต้องอนุรักษ์ไว้เพราะเป็นการแสดงถึงความรักของคนรุ่นปัจจุบันนี้ต่อผู้กล้าต่อบรรพชนที่ล่วงลับไปแล้วเราก็เลยจัดให้เป็นงานของจังหวัดขึ้นมาค่ะแล้วก็เครื่องของในการบวงสรวงเนี่ยค่ะก็คือล้อจากของเดิมที่เขาวางอะไรกันไว้เราก็จัดให้ตามนั้นค่ะ
สิริชรัตน์ไตรรัตน์นะคะ เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเทพกษัตรีค่ะ เริ่มแรกนะคะ คือกิจกรรมของเราก็คือกิจกรรมเพื่อย่ามุกย่าจันทร์ทุกๆ ปีที่เราจัดนะคะ ทุกๆ ปีเราจะมีทำพิธีคือทำเกี่ยวกับกวนกะละแมนะคะ ซึ่งเป็นประเพณีที่ทำให้ชาวบ้านในชุมชนตรงนี้ค่ะ มาร่วมทำกิจกรรมกันก่อน ซึ่งกะละแมที่เรากวนตรงนี้ค่ะ เราก็คือจะนำมาถวายย่า จากนั้นเราก็เอากะละแมนี้ค่ะ มาห่อกะละแม แต่จริงๆแล้วอะค่ะจะมีขนมพวกขนมต้ม ขนมท่อนใต้ ขนมเทียน ขนมของท้องถิ่นภาคใต้ตรงนี้ค่ะ มาร่วม แต่บังเอิญว่าสถานการณ์โควิดจะทำให้เราต้องลดจำนวนปริมาณคนที่เข้ามาตรงนี้ด้วย เราก็เหลือแต่กะละแมที่มาห่อเท่านั้น ส่วนขนมอื่นๆเราก็คือมีการ จัดจ้างออกมาจากข้างนอกอะค่ะ เข้ามาตรงนี้เหมือนกันนะคะ ส่วนในช่วงเวลาแบบนี้ค่ะ ทุกคนรู้ดีว่าทุกคนนะคะจะมาร่วมที่วัดม่วงโกมารภัจจ์ตรงนี้คือวัดร้างที่นี่ค่ะ ทุกคนจะมาร่วมทำกิจกรรมต่างๆ กันเพื่อย่าตรงนี้ค่ะ ไม่ว่าจะทำความสะอาดต่างๆทำนี่ที่เห็นก็คือด้านหลังก็คือทำห่อขนมตรงนี้ใช่ไหมคะ
วันนี้มุกมีโอกาสได้ร่วมห่อขนมกะละแมกับชาวบ้านในชุมชน เพื่อใช้ถวายแด่ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร หรือย่าจันย่ามุกและเหล่าวีรชนผู้กล้าเมืองถลางในวันบวงสรวงค่ะ พี่ๆใจดีช่วยสอนมุกห่อขนม เห็นพลังความสามัคคีของชาวบ้านที่นี่แล้ว ไม่รอช้าค่ะ มุกขอเป็นพลังเล็กๆส่วนหนึ่ง ที่มาช่วยห่อขนมและดีใจที่ได้ทำเพื่อย่าทั้งสองค่ะ วัดม่วงโกมารพัฒน์ตั้งอยู่ในหมู่บ้านเหรียง ตำบลเทพกษัตรี ในเขตอำเภอถลาง เป็นวัดร้างอยู่ในความดูแลของวัดพระนางสร้าง ชาวบ้านยังเชื่ออีกว่า วัดม่วงโกมารพัฒน์เคยเป็นวัดก่อนสมัยท้าวเทพกษัตรี ท่านผู้หญิงจันทร์และท้าวศรีสุนทร คุณมุก ก่อนสงครามศึกถลาง พุทธศักราช 2328 เจ้าเมืองถลางได้ใช้ลานวัดม่วงโกมารพัฒน์เป็นสถานที่ฝึกซ้อมทหาร ฝึกการเคี่ยวน้ำมัน ลงยันทหาร ฝึกซ้อมรำกริด ฝึกผสมดินปืน มีบ่อน้ำ2 บ่อ บ่อหนึ่งแช่ว่านยาสมุนไพร ให้ทหารอาบเพื่อการอยู่ยงคงกระพัน วัดม่วงโกมารพัฒน์จึงถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญ และมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ อีกหนึ่งแห่งของจังหวัดภูเก็ตค่ะ
เพราะวัดม่วงเนี่ยเพิ่งสร้างนะคะจากเดิมพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์เราสืบค้นมาว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ เป็นที่สักยันต์ทหารตอนช่วงที่ออกรบงั้นพื้นที่นี้เหมือนกับเป็นที่สักยันต์ด้วยเป็นโรงพยาบาลด้วยค่ะเราก็เลยนำพื้นที่นี้ค่ะกลับมาเป็นพื้นที่ที่จัดงานบวงสรวงเพื่อที่จะเก็บพื้นที่ประวัติศาสตร์ไว้ค่ะ พิธีกรรมบวงสรวงที่นี่นะคะที่วัดม่วงนี้นะคะแล้วก็เรามีการแสดงแสงสีเสียงค่ะซึ่งอันนี้อยากให้ทุกคนไปชมแล้วก็จูงลูกจูงหลานไปชม การเรียนรู้นอกห้องเรียนนะคะเรามีทั้งลานวัฒนธรรมในพื้นที่นะคะมีทั้งการแสดงละครอิงประวัติศาสตร์ซึ่งปีนี้เราได้รับเกียรติจากนักแสดงอาชีพด้วยทั้งไม่ว่าจะเป็นคุณซาร่าหรือว่าคุณนกจริยาสรณคมนะคะมานำแสดงด้วยก็ถือว่าเป็นปีอีกปีหนึ่งที่น่าชมมากๆนะคะ
จริงๆแล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากนะคะ
ตอนนี้พี่ๆที่ถ่ายรูปอยู่ด้านบนศาลาจตุรมุขเรียนเชิญครับ
ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานคราวนี้แล้วก็
เรียนเชิญฮะ
ดีใจที่สามารถจัดคิว มาตรงกับในครั้งนี้ได้ซึ่งจริงๆแล้วก็
ดูแลทรัพย์สินตัวเองนะครับ
อยากมาทำอย่างนี้หลายปีแล้วแต่ว่ามันอาจจะแบบ
ในแต่ละปีที่ผ่านมาเรามีการ
จัดเวลาไม่ได้ตรงกับงาน
Lost and Found ค่อนข้างเยอะปรบมือให้กับการแสดงชุดนี้อีกครั้งหนึ่งฮะ
ซึ่ง นกก็เหมือนลูกหลานคนภูเก็ตเนาะ
เอาเรียนเชิญนักแสดงครับด้านหน้าตอนนี้เว้นว่างแล้วนะฮะเว้นว่างแล้ว
ก็ เวลาที่มาได้ทำประโยชน์ให้กับจังหวัดได้มาทำ
โอเค หน่วยงานที่จะเอ่ยชื่อดังต่อไปนี้เป็นหน่วยงานการที่จะถวายพานบายสี
ประโยชน์ให้กับบรรพบุรุษนะคะ เราก็จะรู้สึกว่า
ให้กับท้าวเทพกระษัตรีและก็ท้าวศรีสุนทรยังรวมไปถึงบรรพชนผู้กล้าเมืองถลางครับ
ปลื้มใจอะค่ะ ปลื้มใจแล้วก็เราจะมีสิริมงคล
ลำดับที่หนึ่ง
กับตัวเราที่ได้มีโอกาสตอบแทน
เลขาธิการ
ทีมเรานะคะก็เป็นทีมแรกๆของภูเก็ตนะคะที่ได้เริ่มคิดที่จะรำดาบนะคะ เราก็มีความประสงค์อยากจะให้เยาวชนรุ่นหลังนะคะเข้ามาร่วมทีมกับเราด้วยนะคะ จริงๆแล้วถึงเราจะใช้ชื่อว่าบ้านเคียนเราก็ไม่จำกัดนะคะ ถึงจะนอกพื้นที่บ้านเคียนเราก็ยินดีค่ะนะคะเข้ามารวมกลุ่มกันฝึกรำดาบแล้วก็ร่วมแสดงละครด้วยกันค่ะตอนนี้นะคะในกลุ่มของบ้านเคียนเนี่ยเราก็เริ่มทำท่องเที่ยวด้วยนะคะทำให้หลายคนเนี่ยได้ฟังประวัติศาสตร์จากการเรียนรู้ในการอบรมเป็นนักเล่าเรื่องอะไรเงี้ยทำให้เรารู้จักประวัติศาสตร์ เรียกว่ารู้ประวัติศาสตร์ของเราเองละเอียดขึ้นเข้าใจมากขึ้นนะคะ ทำให้เราเนี่ยรู้สึกรักบ้านเกิดภาคภูมิใจนะคะบ้านเราเคยมีวีรสตรีนะคะ
ก็สำหรับคนบ้านเคียนนะคะ ซึ่งเราก็เป็นคนภูเก็ตนะคะ การที่เราได้ร่วมแสดงในงานแสงสีเสียง เพื่อรำลึกถึงวีรชนผู้กล้าของพวกเรานะคะ ก็ มีความรู้สึกว่ามีความยินดีมากและรู้สึกว่าเป็นเกียรติ แล้วก็ที่ได้รับเกียรติตรงนี้นะคะ ที่ให้กลุ่มของเราได้มาร่วมแสดง เป็นการแสดงของภูเก็ตปีละ1ครั้งนะคะ จะรู้สึกว่า รักบ้านเกิดรักถิ่นเกิด ซึ่งแผ่นดินที่เราอยู่นะตอนนี้ก็ได้รับการปกป้องมาจากบรรพบุรุษของเรา ซึ่งจะรักษาแผ่นดินให้เราได้อยู่กันชั่วลูกชั่วหลานนะคะ
เราอยากให้คนตระหนักรู้นะคะก็จริงๆคือเป็นการสอดแทรกบทเรียนไปอีกบทเรียนหนึ่งนะคะในเรื่องของการที่ ในยุคประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือ237ปีก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นในยุค237ปีก่อนหน้านี้เราแต่งตัวกันแบบไหน นะคะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเรารณรงค์กันได้เลยอยากจะเชิญชวน ผู้ที่ไปร่วมงานนะคะช่วยกันแต่งชุดไทยค่ะในยุคของรัตนโกสินทร์ตอนต้นหรือว่าอยุธยานั่นแหละค่ะนะคะไปร่วมงานเพื่อให้มันเข้ากับธีมบรรยากาศที่ตอนนี้เราเนรมิตตรงบริเวณพื้นที่จัดงานเนี่ยเป็นเหมือนกับเมืองโบราณนะคะก็อยากให้แต่งตัวชุดโบราณไปแล้วก็ แนะนำค่ะว่าตอนเย็นพระอาทิตย์ตกนะคะสวยมากๆยิ่งแต่งชุดไทยไปถ่ายรูปกับฉากนะคะโอ้ สวยมากค่ะซึ่งปีหนึ่งเนี่ยมีแค่ครั้งเดียวเองนะคะเลยอยากให้ไปชมกันค่ะ น้องมุกเคยมาที่วัดม่วงไหมคะ
เคยมาอยู่ครั้งหนึ่งค่ะมาไหว้ย่าด้วย แต่ว่าตอนนั้นคือ ก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ วันนี้เนี่ยจะเห็นเลยค่ะว่าจะมี พี่น้องเราอะนะคะคนมาช่วยกันจัดศาลาย่าเพราะว่าเตรียมงานสำหรับวันพรุ่งนี้เราจะมีพิธีบวงสรวงท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรที่นี่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็มาช่วยกันจัดเหมือนกับจัดบ้านให้กับย่าสวยๆค่ะ เชิญกลับท่านย่ากันก่อนนะคะ รู้ไหมว่าที่เนี่ยเราให้คนเรียนรู้ประวัติศาสตร์ด้วยนะ
ยังไงคะ
ลองเซมซีไหม
เซียมซี
ใช่ อ่ะลองไปดูกันค่ะ ใบเซียมซีที่เนี่ยเขียนโดยคุณเลียบชนะศึกซึ่งเป็นนักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของที่นี่แต่ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะคะในใบเซียมซีของเราทุกแผ่นเนี่ยจะมีการเขียนเพื่อที่จะ
ค่ะ
บอกเล่าประวัติศาสตร์ นะคะอย่างเช่นใบเนี้ยใบที่14มีพระราชโองการได้โปรดปรานพี่น้องทั้งสองสี
ค่ะ
พี่ย่าจันพี่เป็นเทพกษัตรี น้องมุกยังเป็นสาวท้าวศรีสุนทรอันนี้เป็นการเล่าประวัติศาสตร์เลยนะ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะใครเสี่ยงได้ใบนี้จะดีเลิศจะประเสริฐเกษมสุขสโมสรจะนึกเงินหาทองของอาภรณ์จะหลับนอนเรื่องร้ายก็หายไปเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เป็นการบอกเล่าประวัติศาสตร์ในเบื้องต้นเพราะฉะนั้นในทุกแผ่นเนี่ยจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะเล่าได้หมดเลยฉะนั้นเราก็มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์กันผ่านใบเซียมซีได้ค่ะ ตรงบริเวณนั้นข้างหน้าเนี่ยค่ะเราเชื่อว่าเป็นบ่อน้ำโบราณและเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยเพราะว่าน้ำไม่เคยแห้งจากบ่อเลยแล้วตอนนี้มูลนิธิก็คือขอให้รพช.มาช่วยทำนานแล้วนะคะตั้งแต่เริ่มทำวัดม่วงก็คือให้เป็นน้ำประปาแจกจ่ายชาวบ้านอันเนี้ยตอนที่เรามาพบพื้นที่เนี่ยก็คือบ่อน้ำซึ่งเราเชื่อว่าบ่อน้ำเนี่ยค่ะเป็นบ่อน้ำที่ผสมน้ำว่านที่ตอนที่สักยันต์
ค่ะ ค่ะ อืม
ทหารต้องมาอาบน้ำที่บ่อนี้ ค่ะ
ที่เขาเชื่อกันว่าจะ
ทำให้อยู่ยงคงกระพันอะไรประมาณนั้นแต่จริงๆก็คือปลูกว่านนะคะ
คงกระพัน <chuckles> อืม
ค่ะที่จะอยู่ ในพื้นที่เราพยายามจะปลูกว่านอยู่เหมือนกันแต่ว่าขึ้นยากมากเลย
แต่ตรงนี้ก็คือขึ้นเองตามธรรมชาติ
ใช่ค่ะอันนี้คืออยู่เองค่ะ อันนี้บ่อนี่ก็จะเห็นชัดเลยค่ะว่าเป็นบ่ออยู่ลึกมากเลยด้วย
อืม
ฮะ นี่แหละค่ะที่บอกว่าองค์พระ ที่ทำด้วยดีบุกผสมด้วยดีบุกน่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
ที่ใช้เนื้อดีบุกเยอะที่สุดนะคะ องค์พระพุทธมณีศรีถลางนะคะก็สร้างขึ้นเนี่ยคือตอนช่วงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะคะท่าน
ค่ะ
ครองราชย์ครบ50ปีก็ติดตั้งประดิษฐานกันพอดีแล้วก็ตอนที่หล่อเททองหล่อก็โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะคะตอนนั้นท่านมาเททองหล่อให้แล้วก็ เป็นองค์ที่ใช้ดีบุกมากที่สุดโดยเป็นส่วนผสมนะคะที่ใช้ดีบุกมากที่สุดจนกระทั่งตอนนี้กรมศิลปากรก็คือบอกว่าขอให้เราไม่ทำอะไรกับองค์นี้คือไม่ต้องขัดไม่ต้องล้างเพื่อที่จะดูว่า เงินดีบุกเนี่ยค่ะทำปฏิกิริยาอย่างไรในสภาพที่ความเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ซึ่งที่เราทำมาก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีสวยงามเหมือนเดิมนะคะที่ทำด้วยดีบุกค่ะ
ก็จะเห็นว่าไม่มีอะไรแตกหักหรือว่า
ไม่มีค่ะแล้วก็ไม่ผุกร่อนด้วยคือเรากำลังรอดูอยู่ว่าถ้าเกิดเป็นทองเหลืองหรือเป็นอื่นๆเนี่ยอาจจะมีแบบผุกร่อนเป็นอะไรเป็นสนิมเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นี่องค์ท่านที่เป็นดีบุกเนี่ยไม่มีเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอันนี้ที่ทำมาค่ะ
ค่ะพื้นที่ตรงนี้
พื้นที่ตรงนี้ค่ะเป็นพื้นที่ของวัดพระนางสร้างนะคะเป็นพื้นที่ วัดพระนางสร้างดูแลอยู่นะคะโดยที่ตอนนี้ทำหนังสือสัญญาให้มูลนิธิท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรเนี่ยเช่าพื้นที่ในการที่บูรณะพื้นที่ประวัติศาสตร์นี้ขึ้นมาค่ะ อันนี้ก็ซึ่งจากเดิมตอนที่เรามาเนี่ยก็คือ เล่าดีไหม เล่านะคะเล่าก็คือตอนที่มาเคลียร์พื้นที่เนี่ยคือเหมือนกับเป็นป่าช้าค่ะเราขุด เคลียร์พื้นที่นี่มีแต่โครงกระดูกทั้งหมดเลยโครงกระดูกเราก็จะเอาไปไว้ที่ตรงบริเวณนู้นนะคะทั้งหมดซึ่งเราไม่ทราบว่าเป็นใครอะไรยังไงบ้างนะคะก็เคลียร์พื้นที่กันแล้วก็เนี่ยค่ะทำมาแล้วก็ จุดหนึ่งที่เราพบเลยก็คือว่าจะเจอซากพระพุทธรูปค่ะปรักหักพังอยู่นะคะเป็นก้อนก้อนอยู่แต่พอเอามาประกอบกันเนี่ยก็จะเป็นพระพุทธรูปแต่ว่าไม่มีเศียร นะคะเราก็เลยเห็นว่านี่แสดงว่ามีพระอยู่ตรงนี้ก็เลยสืบเนี่ยค่ะเรื่องคือสืบค้นมาว่าพอเราเจอซากพระเนี่ยแหละค่ะว่าพระพุทธรูปก็เลยสืบค้นมาว่าพื้นที่นี้คืออะไรจนกระทั่งเราไปเจอว่าอ๋อพื้นที่นี้คือวัดม่วงนะตามลายแทงเลยค่ะเพราะในประวัติศาสตร์เขาจะมีเขียนไว้เลยค่ะว่า โนราชูวังเวงเนี่ยค่ะหนีออกมาแล้วก็มาฝังสมบัติไว้ที่ใต้ต้นทึงต้นทังก็แถวบริเวณนี้ค่ะ <laughs> ก็ แล้วก็มาอยู่ที่นี่อันนี้ก็เลยรู้กันว่าอ๋อนี่คือวัดม่วงอยู่ตรงนี้นี่เองค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางประวัติศาสตร์ที่นักท่องเที่ยวสามารถมาท่องเที่ยวตรงนี้ได้ด้วย
ใช่ค่ะเลยโดยเฉพาะตรงจุดนี้นะคะซึ่งตอนที่เราค้นพบพื้นที่เนี่ยค่ะเราพบซากปรักหักพังขององค์พระนะคะหักอยู่ พอเรามาประกอบกันก็คือเห็นเป็นรูปองค์พระปฏิมานั่งปางเหมือนกับปางสมาธิอะค่ะประมาณนั้นแล้วก็เลยเอาก้อนหินมาต่อกันแล้วก็สร้างองค์ที่เห็นเนี่ยค่ะคือครอบซะ นะคะจากเดิมจะอยู่ติดพื้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยกขึ้นมาแล้วก็ครอบนะคะอันนี้ชาวบ้านเขาอยากว่าขอให้เป็นแบบนี้เพราะว่าที่เราพบนั่นคือท่านไม่มีเศียรละ ก็เลยเอาแต่เศียรให้ นะคะแล้วก็ ท่านจะชื่อว่าหลวงปู่ทองค่ะคือจากเดิมที่เราคุยเราทราบสืบทราบมาก็คือชื่อหลวงปู่ทองแล้วหลวงปู่ทองเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำน้ำว่านปลุกเสกให้กับ ทหารในสมัยนั้น พระประธานก็ต้องมีพระบริวารนะคะแล้วก็นี่คือรูปตอนที่ก่อนที่จะเททองหล่อออกมาเป็นพระประธานข้างบนก็คือจะต้องมีองค์นี้ออกมาก่อนเพื่อที่เขาจะปั้นนะคะดูว่ารูปลักษณ์หน้าตาจะเป็นยังไงอันนี้ก็คือองค์ที่เสร็จก่อนที่จะองค์พระประธานที่จะหล่อจริงค่ะส่วนอื่นๆก็จะเป็นองค์พระบริวารที่ผู้มีจิตศรัทธาค่ะขอเอามาวางไว้ตั้งแต่ตอนสร้าง ก่อสร้างพื้นที่นี้ค่ะ มูลนิธิท้าวเทพนอกจากเราจะพยายามเก็บประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็พยายามที่จะดูแลเรื่องประวัติศาสตร์ของแผ่นดินของถลางแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือเราช่วยงานสาธารณะด้วยอยู่แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นการแจกข้าวสารอาหารแห้งในช่วงที่ยุคโควิดนี้เกิดขึ้นนะคะเราก็ทำค่ะแล้วก็มีการรื้อฟื้นดูแลเรื่องประวัติศาสตร์เหล่านี้มากกว่าแล้วก็พยายามที่จะพัฒนาพื้นที่ประวัติศาสตร์นี่แหละค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเก็บรักษาอนุรักษ์พื้นที่ประวัติศาสตร์ไว้เพราะถ้าเราไม่รู้เราไม่เก็บรักษาไว้มันก็คงจะ สลายหายไป เรื่องของเส้นทางประวัติศาสตร์นะคะต้องบอกว่าเขตในตำบลเทพกระษัตรีเนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะมีประวัติศาสตร์อยู่ค่อนข้างจะเยอะแต่เราจะเอาตั้งแต่ยุคไหนยุคถ้าเกิดยุคของท้าวเทพกระษัตรีท้าวศรีสุนทรนั่นคือ230กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถจะไล่ตรงแบบเชื่อมโยงกันตั้งแต่พังงาเลยก็ได้นะคะไล่มาพังงาจนกระทั่งถึงเขตบริเวณนี้ซึ่งจะเห็นว่าบริเวณนี้จะมีตั้งแต่สุสานแม่มาเซียมีอนุสรณ์สถาน เมืองถลางมี วัดพระนางสร้างนะคะวัดเก่าของเราที่อยู่ตรงนี้แล้วก็มีบ้านท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรอันนี้เป็นเส้นทางที่อยู่ในเขตตำบลเทพกษัตรีที่เราสามารถที่จะเชื่อมโยงถึงกันได้อยู่แล้วแล้วถ้าเกิดว่าเราจะต่อไปเนี่ยซึ่งก็เป็นอีกอันนึงนะคะที่เรามองก็คือวัดแขนนซึ่งเชื่อมโยงกันได้เพราะว่าวัดแขนนเองถ้าเกิดว่าเรายังเห็นซากประวัติศาสตร์คือของใช้โบราณเนี่ยค่ะยังมีเศษแตกหักอยู่สมัยนู้น
ถ้าใครนะคะมาภูเก็ตนะคะก็มาได้นะคะที่แหล่งของอย่างของเทศบาลเทพจะเป็นแหล่งหนึ่งที่เป็นแหล่งการท่องเที่ยวนะคะของเราก็คือ1เราก็จะมีคือบ้านรณยานะคะตรงนี้นะคะจะเป็นแหล่งที่เป็นบ้านก็คือที่ใช้คือเป็นพื้นที่นะคะแล้วก็เป็นบ้านย่าเก่าบ้านย่าโบราณแต่เราก็ทำวิธีการคือจำลองขึ้นมานะคะให้รู้ว่าตรงนี้เป็นสถานที่ตั้งของบ้านย่าใครคือมาก็คือสามารถที่จะมาเที่ยวได้นะคะเพราะว่าตรงนี้คือเป็นของเทศบาลเทพกษัตรีค่ะงบประมาณต่างๆที่เราได้สร้างขึ้นมาตรงนี้ค่ะจำลองขึ้นมานะคะ อันด้านอีกด้านหนึ่งก็คือที่นี่ก็คือวัดม่วงนะคะวัดม่วงกมลพัฒน์นะคะตรงนี้ก็คือเป็นวัดร้างตั้งแต่โบราณนะคะเป็นวัดที่ของย่ามุกย่าจันที่สร้างขึ้นมาตรงนี้ค่ะใช่ก็คือสามารถที่จะมาเรียนรู้ได้อีกสถานที่หนึ่งก็คือที่เราไปก็คือทุ่งถลางชนะศึกนะคะที่เรารู้กันคือเป็นสนามรบนะคะระหว่างของเรา กับพม่าตอนนั้นสงครามสมัยของย่ามุกย่าจันตรงนั้นค่ะก็เป็นสถานที่หนึ่งที่ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์อีกอันหนึ่งนะคะก็เชิญมาเที่ยวได้นะคะที่นี่นะคะเพราะว่าเราเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์จริงๆของภูเก็ตที่มาสู่รวมอยู่ที่เทศบาลเทพสตรีตรงนี้ค่ะ
และนี่ก็เป็นความภาคภูมิใจของชาวภูเก็ตจึงได้จัดกิจกรรมเพื่อเชิดชูเกียรติประวัติและให้อนุชนรุ่นหลังได้ตระหนักถึงวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของบรรพชนที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตในการปกป้องรักษาแผ่นดินไว้ให้ลูกหลานได้จนถึงทุกวันนี้
วันนี้ลูกหลานชาวภูเก็ตได้ร่วมกันภาคภูมิใจและร่วมกันสดุดีวีรกรรมของเหล่าวีรชนผู้กล้าเมืองถลาง
ผู้อัญเชิญพาน คุณจิตรลดาเชื้อนาคา ผู้สืบสายสกุลย่าจันย่ามุก
ที่มูลนิธิท้าวเทพกระษัตรีท้าวศรีสุนทรได้ร่วมกันจัดกิจกรรมหลากหลายขึ้น เพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูต่อบรรพชนเมืองถลาง
พระยาถลางเกตหรือเกตจันทโรจน์วงศ์
ที่กล้าหาญสามัคคีและเสียสละปกป้องเมืองถลางเอาไว้
ดำรงตำแหน่งเจ้าเมืองถลาง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2422 จนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช
ให้ลูกหลานได้ภาคภูมิใจมาจนถึงทุกวันนี้ สวัสดีค่ะ